นางเอกกันบ้างค่ะคุณนางเอกสมัยนี้จะต้องรับได้ทุกอย่างแม้กระทั่งลูกเตะของพระเอกก็ตามเฮ้ย
นิว ยังเป็นยัง นิวยังไม่เป็นอ่ะ
เขายังไม่เป็นอายกมลเนตรบอกอย่างนั้นค่ะนิวยังไม่เป็นสงสารเหลือเกินอายกมลเนตรก็ตัวแบนๆอู้ยเล็กๆขนาดนี้แล้วพระเอกของเรานะคะนิวค่ะคุณหนักหน่วงมากค่ะลูกเตะของเขาแล้วดูนางเอกต้องไปรับ โอ้โหยเอ้ย เอ้ยโอ้ยคุณคะคุณยั้งให้เขาบ้างโอ้โหย และพระเอกก็เป็นคนบ้าต่อยมวยอยู่แล้วนี่พี่ขาวผ่องสิทธิชูชัยพี่คะแหมเป็นนักมวยเก่านะคะยืนจะพุงกลมใช่ไหมพี่ขาวผ่องบอกโอ้โหหน่วยก้านดีมากป้าแจ๋วนี่ปกตินี่ จะคอยดูแลแต่พระเอก
เป็นครั้งแรกที่เชียร์ลูกชะนี
ป้าแจ๋วบอกครั้งแรกที่เชียร์ลูกชะนี
ไม่เชียร์ลูกชายเชียร์ลูกชะนีเพราะพวกผู้ชายแบบ
โอ้โหแหมป้าแจ๋วดูใส่หน้ากับพระเอกนะคะรังแกลูกชะนีของฉันอย่างงู้นอย่างนี้
เชียร์ลูกชะนีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมาปากดีตัวเนี้ย
ป้าแจ๋วมาดูแล ทำละครนะลูกผู้ชายเลือดเดือดอ้าวไหนบอกว่าดูแลลูกชะนีไงเห็นไหมพอมาท่องบทซ้อมบท ดูแลลูกชายอีกแล้วโอ้จับเนื้อต้องตัวดีดีส่วนลูกชะนีก็ไปรักษาตัวนะคะอย่างเงียบเงียบเหงาๆในมุมมืดค่ะเอาฟังเสียงสิ
คือหนูก็ไม่อะไรมากนะคะ แต่ว่าก็กลัวเขาจะเตะหนูคอหักแค่นั้นเอง เพราะว่าเขาเตะเขา เตะหนักมากอะค่ะ อืม เตะหนักหนักหนักเสียงมันดังแบบป้าป้า
หนักเหรอ เบาอยู่นะเนี่ย
จ้าจ้าจ้าเก่งเก่งใช่เป็นลมบ้างเลย <laughs> คือให้มันรู้ท่ารู้ทางรู้วิธีรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็ได้เท่าที่สังขารหนูทำได้ค่ะ
โอ้กลัวว่าถ่ายละครยังไม่จบนี่นางจะหักครึ่งตัวนะอายกมลเนตรโถโถ